เปิดที่มา Mona Lisa เทพดริฟต์หัวใจ RB26 งดงามดุจภาพวาดชิ้นโบแดงของฮาน ที่ดันโดนฌอนคุมกำเนิดซะหมดหล่อ หลังจากที่เราได้ไปเจาะลึกที่มาของรถ Mitsubishi Evo9 สายดริฟต์ของฌอนบอสเวลกันไปแล้วในคลิปที่แล้ว รวมไปถึงรถแต่ง JDM อย่าง Nissan 350Z วันนี้ก็ถึงตาของเจ้า Nissan Silvia S15 ที่เป็นคู่ปรับกันในช่วงต้นเรื่อง หรือที่คนในวงการดริฟต์ต่างพากันขนานนามให้เป็น Mona Lisa แห่งวงการดริฟต์เลยทีเดียว เพราะเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงที่ฮานได้ซื้อมาเพื่อซ่อมแซม และแต่งมันอย่างประณีตในทุกๆชิ้นส่วน ปั้นมาเองกับมือให้เป็นเจ้าแห่งการดริฟต์อย่างที่ทวิงกี้คุยโมให้ฌอนฟังก่อนแข่งขันกับ DK
คืองี้นะ ในวงการดริฟต์นะรถคันนี้เหมือน Mona Lisa ฮานประกอบขึ้นกับมือทีละชิ้นเลยนะ ลูกสูบหลอมขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพิ่มเทอร์โบ ก้านสูบใหม่ชาร์ปใหม่ ระดับฮานนะไม่ใช่กระจอกล็อก
ส่วนเหตุผลจริงๆของที่มาของคำว่า Mona Lisa นั้นก็เพราะตัวรถที่สร้างออกมาเพื่อท่วงทำนองการดริฟต์ได้อย่างงดงามราวดั่งภาพวาด Mona Lisa ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบทบาทของ Mona Lisa เรียกได้ว่าเปรี้ยงปร้างเป็นดาวค้างฟ้าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยทีเดียว โดยรถคันนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในฉากการแข่งขันดริฟต์ที่ลานจอดรถ โดยฮานได้ให้ฌอนยืมรถคันนี้ไปใช้ในการลองแข่งดริฟต์เพื่อขอดูฝีมือของฌอนที่กล้าท้าดวลแข่งกับ DK แต่ทว่าตัวฌอนในตอนนั้นเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าการดริฟต์คืออะไร และต้องขับรถแบบไหน และยังคงถามทวิงกี้ว่าสามารถสอนให้เขาเองดริฟต์เป็นใน 30 วิได้ไหม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทุกอย่างก็สายเกินแก้ ทันทีที่ออกตัวไปได้ไม่นานในโค้งแรก ฌอนก็ได้หักอกแฟนๆรถสาย JDM ด้วยการดริฟต์กระเด็นไปชนเสาชนกำแพงจนรถกลายเป็นซากพังไม่เหลือชิ้นดีไปในที่สุด ซึ่งก็ทำเอาฮานตะลึงไปเหมือนกัน เมื่อได้เห็นรถที่ตัวเองรักเละตุ้มเป๊ะไปทั้งคันแบบนี้ แต่ด้วยความที่เห็นแก่ความกล้าบ้าบิ่นของฌอนที่กล้าไปท้าชนกับทากาชิ ก็ได้ใช้มุกติดหนี้รถ Mona Lisa มาเป็นข้ออ้าง เพื่อให้ฌอนได้มาเป็นลูกมือในกลุ่ม พร้อมกับช่วยสอนการดริฟต์ให้กับฌอนไปในตัวด้วย ซึ่งในช่วงท้ายเรื่องเราก็จะได้เห็นซากรถ Mona Lisa ที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่ด้านหลังอู่รถของฮาน ซึ่งหลังจากที่มิสเตอร์โนบอดี้ได้จัดฉากให้ฮานเสียชีวิตลงนั้น ซากของรถ Mona Lisa คันนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อทีมของฮานได้กลับมาที่อู่ของฮาน เพื่อหาอะไหล่ที่จะใช้ซ่อม Ford Mustang Fastback เพื่อที่จะให้ฌอนนำมันไปใช้ในการแข่งตัดสินดริฟต์ลงเขากับทากาชิเป็นครั้งสุดท้ายกับ Nissan 350Z โดยในฉากนั้นก็ได้มีการโชว์เครื่องยนต์ RB26 หรือเครื่องยนต์ของ Nissan Skyline ในซากของรถด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวที่ฮานได้แต่งปรับจูนเอาไว้ และสามารถนำมาต่อกรกับรถของ DK ได้ สำหรับรถ Nissan Silvia นั้นก็ถือว่าเป็นรถยอดนิยมสำหรับนักแต่งรถโดยเฉพาะสายดริฟต์มาอย่างยาวนาน
Io
โดยเฉพาะรถ Nissan Silvia S15 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่เป็นที่ชื่นชอบในวงการดริฟต์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังที่น้ำหนักเบาเพียง 1.2 ตันเท่านั้น นอกจากนี้ตัวรถที่มีความสูงจากพื้นที่ต่ำทำให้สามารถขับเคลื่อนได้คล่องตัว และเครื่องยนต์ SR20 ที่สามารถปรับแต่งได้ง่ายและหลากหลายทำให้รถสามารถดริฟต์ได้อย่างดีมากอีกด้วยนอกจากนี้แล้วด้วยราคาที่ไม่สูงมากนัก และอะไหล่ที่สามารถหาได้ง่าย รวมถึงอุปกรณ์แต่งก็มีให้เลือกมากมายทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไม Nissan Silvia S15 ถึงยังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และทำไมเมื่อ 20 กว่าปีก่อนทางทีมงาน Fast จึงได้เลือกรถคันนี้มาใช้ในการประกอบในหนัง เนื่องจากว่ารถคันนี้นั้นไม่ได้มีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในสหรัฐทำให้ทางค่ายหนัง Universal ต้องทำการจัดหารถมาจากญี่ปุ่น ผ่านตลาดเทาเนื่องจากกฎหมายการนำเข้า 25 ปี โดยข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนั้นยังมีความไม่แน่ชัด แต่ข้อมูลคร่าวๆก็คือ ตัวรถที่ใช้ในหนังนั้นมีรวมกันทั้งหมดประมาณ 6-8 คันด้วยกัน โดยแหล่งข้อมูลที่ใกล้ชิดกับทางกองถ่ายในสมัยนั้นได้บอกว่า รถที่มีในหนังนั้นมีทั้งหมด 8 คัน ซึ่งเป็นรุ่น Autech Edition ทั้งหมด โดยมีรถที่มีสีรถเดิมเป็นสีน้ำเงิน Brilliant Blue ทั้งหมด 6 คัน และเป็นสีเงินแบบ Pewter อีก 2 คันด้วยกันในส่วนของการแต่งของตัวรถนั้น ก็ได้บริษัท C-West มาออกแบบในส่วนของลายของรถ และตัวรถผ่านทาง body kit ของบริษัทเองด้วย โดยตัวลายนั้นเป็นสีส้มตัดกับสีเทา ที่วนรอบตัวรถและด้านข้างรถ ก่อนที่จะลงเฉียงมาอยู่ในระดับเดียวกันกับกันชนหน้ารถที่ตัดกับตัวรถที่เป็นสีน้ำเงินจาก House of Color ในส่วนของตัว body kit นั้นก็ได้ใช้เป็นชุด C-West DRFT พร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบปรับได้แบบ GT Wing และ C-West เช่นเดียวกัน ส่วนกระจกข้างก็เป็นกระจกข้างแบบแกนาดอร์ส่วนล้อนั้นก็ได้ใช้ล้อแม็กรุ่น Vogue Racing จาก Race ขนาด 19 นิ้ว โดยส่วนล้อหน้าเป็นแบบขนาด 19x8.0 นิ้ว และล้อหลังขนาด 19x9.5 นิ้ว บนล้อยางโตโยรุ่น T1R ขนาด 235/35R19 ที่ด้านหน้าและ 225/30R19 ที่ด้านหลังในส่วนของเครื่องยนต์นั้นก็ได้ใช้ชุดท่อรวมแบบ 421 จาก HKS พร้อมกับชุดไอเสีย Allows Mix R จาก SART เมื่อรวมกับ NOS แล้วทำให้เครื่องทำกำลังจากเดิม 200 แรงม้าของรุ่น Autech เดิม มาอยู่ที่ประมาณ 220 แรงม้า นอกจากนี้แล้วส่วนของเฟืองล่างก็ได้ใช้เป็นแบบ 2 ทาง Nismo และคลัตช์จาก Nismo คู่กับเบรกมือแบบขยาย ที่ช่วยให้ตัวรถสามารถดริฟต์ได้ง่ายนอกจากนี้แล้วทีมงานยังได้ติดตั้งเซลล์เชื้อเพลิงไว้ที่บริเวณท้ายรถเพิ่มด้วย ด้านในตัวรถนั้นก็ถูกถอดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมด อย่างส่วนของกรอบพลาสติกในตัวรถก็ถูกถอดออกจนเหลือแค่ในส่วนของหน้าปัดเท่านั้น ส่วนของแอร์และระบบฮีเตอร์ก็ถูกถอดออกในระหว่างการถ่ายทำเช่นเดียวกัน ที่นั่งคนขับก็เปลี่ยนมาใช้ที่นั่งแบบการแข่งที่ได้รับรองจาก FIA ของ Recaro และพวงมาลัยที่เปลี่ยนมาใช้พวงมาลัยจากนาดี้แทน ส่วนที่นั่งหลังและเบาะข้างก็ถูกถอดออก โดยในเบาะข้างได้มีการติดตั้งถัง NOS พร้อมกับระบบอัดฉีดเอาไว้ด้วย ส่วนคอนโซลกลางรถที่ถูกถอดออก ก็ถูกแทนที่ด้วยกรอบโลหะที่ทำขึ้น เพื่อติดตั้งหน้าปัดจากออโตเมเตอร์และปุ่มเปิด NOS ไว้ นอกจากนี้แล้วส่วนของรถก็ถูกแทนที่ด้วยโครงเหล็กที่ติดตั้งปุ่มสำหรับกระจกข้างของรถและด้านในของประตู และรอบตัวรถก็ถูกแทนที่ด้วยกรอบโลหะแทน ในส่วนของตำนานของรถคันนี้ที่หลายคนทราบกันนั่นก็คือ เครื่องยนต์ RB26 ที่เราได้เห็นกันในซากรถ Mona Lisa นั้น เป็นเครื่องยนต์ของ Nissan Skyline ที่เลื่องชื่อลือชาในเรื่องของกำลังของเครื่องที่สูง เครื่องยนต์ที่มีความทนทานสูงประกอบกับสมรรถภาพที่สามารถดึงออกมาได้มาก ผ่านการแต่งเครื่องอีกด้วย ซึ่งเครื่องยนต์นี้ก็ได้ถูกนำไปใช้ใน Ford Mustang ของชอน โดยในการถ่ายทำจริงนั้น ตัวรถไม่ได้มีการสลับเครื่องแต่อย่างใด โดยตัวรถยังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ SR20 แบบเดิมๆนั่นเอง และเครื่องยนต์ RB26 ที่เห็นในหนัง ก็เกือบจะเป็นเครื่องยนต์ที่มาจากหนึ่งในรถของ Nissan Skyline R34 จาก Too Fast Too Furious ที่ยังเก็บไว้ในโกดังด้วย โดยชอน มอริสที่เป็นกูรูด้าน Nissan Skyline R34 และเป็นที่ปรึกษาทางเทคนิค ก็ได้ให้ทีมงานนำเครื่องยนต์นี้กลับไปไว้ที่ Nissan Skyline เหมือนเดิม เพื่อให้ตัวรถและตัวเครื่องยังคงมีรหัสตรงกัน โดยเครื่องยนต์ที่เห็นในหนังนั้น เป็นเครื่องยนต์ RB26 ที่มาจาก R32 ที่ชอน มอริสมีไว้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือผู้กำกับจัสติน ลินได้ถ่ายทำฉากใน F9 ที่เลตตี้และมีอาได้สืบตามรอยฮาน และเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างฮานและมิสเตอร์โนบอดี้โดยทั้งคู่ได้ไปอยู่ที่อู่ของฮานจาก Tokyo Drift ที่ถูกทิ้งร้างไว้ แต่ทว่าหลังจากที่ไม่พบร่องรอยใหม่ ทั้งคู่จึงได้แอบออกไปโดยไม่ทำอะไรเพิ่มเติม โดยในการถ่ายทำฉากนี้นั้น ผู้กำกับจัสติน ลินได้นำซากรถของ Mona Lisa มาที่ประเทศอังกฤษ ที่เป็นสถานที่การถ่ายทำของ F9 ด้วย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วฉากนี้ก็ถูกตัดออกไปจากหนังฉบับโรง ซึ่งหลังจากการถ่ายทำแล้วรถทั้งสองคันที่ใช้ในการถ่ายก็ได้เสียหายยับเยินในการถ่ายจริง และด้วยตัวรถทั้งหมดนั้นมาจากตลาดเทาทำให้ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้อย่างชัดเจน จึงทำให้สามารถตามหาตัวรถที่เหลือได้ยาก โดยรถสองคันที่นำเข้าโดย New Era Import ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าในประเทศอังกฤษ เป็นรถที่ถูกใช้น้อยอยู่ก่อนแล้ว และประกอบกับเป็นการใช้ในหนัง ตัวรถมีเลขไมล์ไม่ถึง 200 ไมล์ด้วยซ้ำ โดยรถหมายเลข 56 ได้ขายไปให้กับเจ้าของชาวอังกฤษในช่วงปลายยุค 2010 โดยเจ้าของชาวอังกฤษที่มีชื่อว่านิกส์ได้ขายรถคันนี้ให้กับเจ้าของคนที่เป็นคนไทยที่ทำงานที่นอร์เวย์ ก่อนที่เจ้าของรถคนนี้จะพังรถจนเละในที่สุดในช่วงปลายปี 2020 และเจ้าของใหม่ชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์ก็ได้ซื้อรถต่อเพื่อนำกลับมาซ่อมแซมและฟื้นฟูให้รถกลับมามีสภาพเหมือนกับรถในหนังเดิมค่ะ ส่วนรถอีกคันหนึ่งหมายเลข 51 ได้ขายให้กับเจ้าของที่อยู่ในประเทศไอร์แลนด์ ก่อนที่จะเปลี่ยนมือไปที่เจ้าของชาวไอร์แลนด์อีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในเขตอำเภอกาเวที่ภาคตะวันตกของประเทศไอร์แลนด์ จนท้ายที่สุดชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่ามิกิดีก็ได้ซื้อต่อมาในช่วงต้นปี 2020 โดยมิกิดีต้องการที่จะซ่อมแซมและปรับปรุงรถเพื่อนำไปโชว์ในงานโชว์หรือ car meet ในยุโรปด้วย และรถอีกหนึ่งคันที่อ้างว่าเป็นรถจากหนังนั้นยังคงอยู่ในสหรัฐ ซึ่งเจ้าของคนนี้นั้นอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ โดยรถคันนี้นั้นได้เปลี่ยนมือและเปลี่ยนชุด body kit มาหลายชุดด้วยกัน ทั้งคาสมา Auto Wide body kit และชุด body kit ของ Rocket Bunny โดยเจ้าของรถคันนี้ได้ซื้อรถต่อมาจากเจ้าของที่ชื่อว่าแทนเนอร์เบิร์ก แต่เนื่องจากไม่มีข้อมูลยืนยันที่มากพอทำให้ไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่าเป็นรถจริงหรือไม่ และด้วยตัวรถที่ไม่มีร่องรอยที่ชัดเจน และถือว่าเป็นรถที่ผิดกฎหมายทำให้เจ้าของรถเหล่านี้ในสหรัฐไม่ต้องการที่จะเปิดเผยตัวตน หรือรถเหล่านี้อาจจะยังคงโลดแล่นในการแข่งดริฟต์โดยที่เจ้าของอาจจะไม่รู้ตัวอยู่ก็เป็นได้ Mona Lisa นั้นเรียกได้ว่าเป็นรถที่โด่งดังที่สุดของซีรีส์ Fast ถึงแม้ว่าบทบาทบนจอเงินจะไม่สวยงามหรือมากมายเทียบเท่ากับรถคันอื่นๆ แต่รถก็ยังคงตราตรึงใจในหมู่ผู้ชมได้จนถึงทุกวันนี้ จากทั้งรถเลียนแบบที่มีให้เห็นมากมายทั้งในชีวิตจริงและในเกม จนทำให้รถคันนี้นั้นยังคงอยู่อย่างยืนนานแบบที่ไม่มีใครคาดคิด และด้วยตัวรถจริงที่ยังคงโลดแล่นไม่ว่าจะในสภาพเดิมหรือสภาพใหม่ที่เปลี่ยนแปลงจนไม่เหลือเค้าเดิมแล้ว ก็ทำให้เรื่องราวและปริศนาของรถคันนี้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก เรียกได้ว่ารถคันนี้นั้นถือว่าขึ้นชื่อกับสมญานาม Mona Lisa อย่างแท้จริง แต่ว่าใน Tokyo Drift เองนั้นก็ยังมีรถ Nissan Silvia อีก 2 คัน ที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักในหมู่ของแฟนๆของซีรีส์แต่ก็ได้สร้างตำนานและเป็นเรื่องราวของตัวเองด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าในภาพยนตร์มันอาจจะมีบทบาทที่น้อยยิ่งกว่า Mona Lisa ซะอีก ซึ่งนั่นก็คือรถ Nissan Silvia S15 V-Spec ที่ชอนบอสเวลใช้แข่งกับดอม ในช่วงหลังบทเครดิตของ Tokyo Drift ซึ่งรถคันนี้นั้นเป็นหนึ่งในรถที่ฮานมีในการครอบครอง และมันก็ยังเป็นรถคนละคันกับ Mona Lisa ที่ยังจอดอยู่ในอู่ของฮาน อย่างที่เราได้เห็นจากภาพใน F9 โดยผลการแข่งขันนั้นให้ผู้ชมไปจินตนาการเอาเอง หลังจากการแข่งนั้นชอนและดอมก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งและการเสียชีวิตของฮาน ซึ่งฉากนี้ได้ปรากฏใน Furious 7 ด้วยค่ะ ในการถ่ายทำซีรีส์ Fast โดยเฉพาะในช่วงที่ซีรีส์ยังเน้นไปที่การแข่งรถนั้น ทางทีมงานก็ไม่ได้สร้างรถทุกคันที่เห็นในหนัง โดยเฉพาะรถที่ใช้ในการประกอบฉากอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งรถพวกนี้นั้นจะมาจากกลุ่มนักแต่งหรือนักแข่งที่ทีมงานทำการจัดสรรมาประกอบฉาก ร่วมกันกับรถที่สร้างขึ้นมาโดยทีมงานของประกอบฉาก โดยรถที่ถูกสร้างมาเพื่อประกอบฉากนั้น จะไม่มีการบันทึกรายละเอียดของรถแต่ละคันอย่างชัดเจนเหมือนรถที่ใช้ในการแสดง เลยทำให้รถเหล่านี้ไม่มีข้อมูลมากนัก ส่วนรถที่มาจากกลุ่มชมรมนักแต่ง บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่ถ่ายทำหรือในบางกรณีนั้น รถประกอบฉากบางคัน ก็ได้มาจากผู้สนับสนุนทั้งในและนอกสหรัฐ หรือแม้กระทั่งรถที่ทีมงานรู้สึกถูกใจด้วย ซึ่งใน Tokyo Drift นั้นทางทีมงานได้จัดหารถประกอบฉากจากลานจอดรถใต้ดินมากกว่า 200 คัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นรถ Nissan Silvia คันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งแท้จริงแล้วรถ Nissan Silvia S15 V-Spec คันนี้มาจาก Drift Speed ซึ่งเป็นอู่แต่งรถและเป็นทีมที่เข้าร่วมการแข่ง Drift โดยตัวรถได้สร้างโดย Drift Speed และใช้อุปกรณ์การแต่งจาก White Square ซึ่งเจ้าตัวรถ Quick Silver คันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถที่ควอกลีซึ่งเป็นหนึ่งในนักแข่งของ Drift Speed และเจ้าของอู่ Drift Speed ใช้ในการแข่ง โดยรถคันนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งขันฟอร์มูล่าดีที่ลาสเวกัสในช่วงระหว่างปี 2003 ถึง 2005 ก่อนที่ตัวรถจะถูกเลือกมาใช้เป็นรถประกอบฉากใน Tokyo Drift และกลายมาเป็นรถของฌอนบอสเวย์ในหนังในที่สุดค่ะ ในส่วนของตัวรถนั้นก็ได้ใช้ชุด body kit Bearman B6 D1GP Spec Pro Type 1 จาก White Square Bearman ฝากระโปรงแบบคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นเทคโนราจากเทจิน สปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์แบบ GT จาก White Square ไฟท้ายแบบโปร่งใสจาก White Square diffuser หน้าและหลังจากเทจิน ส่วนสีของตัวรถนั้นเป็นสีเงินแบบ Smoke Grey หรือ Quick Silver แน่นอนว่าแกนหลักของรถแข่งก็อยู่ที่ส่วนของเครื่องยนต์ด้วย โดยตัวรถใช้เครื่องยนต์ SR20 DET เดิม ที่ถูกปรับแต่งด้วยกล่อง ECU Power FC จาก Apexi เทอร์โบจาก Garrett ท่อรวมไอเสียของ Yashio Factory ท่อรวม ID จาก Grady หม้อน้ำจาก Koyo ถังดักน้ำมันจากคาสมาออโต้ อุปกรณ์ boost control จาก Bliss รุ่น Urus Edition ประเก็นฝาสูบจาก Nismo ไส้กรองจาก HKS Intercooler แบบติดด้านหน้าจาก ARC Oil Cooler จาก HKS และชุดท่อไอเสียของ White Square ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ทำกำลังได้ที่ 400 แรงม้า ส่วนช่วงล่างก็ได้ใช้คลัตช์สำหรับการดริฟต์ของโอกุระ กระปุกเกียร์แบบ 6 เกียร์จาก Nismo ชุดเฟืองท้ายจาก Nismo ชุดโช้คอัพจาก DG5 สปริงของ Swift ในแบบ 10 กิโลกรัมต่อมิลลิเมตรในส่วนหน้า และ 9 กิโลกรัมต่อมิลลิเมตรในส่วนท้าย ร่วมกับสปริงเสริมขนาด 1.5 กิโลกรัมต่อมิลลิเมตร กันโคลงหลังของ Swift เสริมกับปีกนกปรับองศาของคาสมาออโต้ และส่วนล้อแม็กก็มาจากเรรุ่น Daytona Racing DR505 โดยล้อหน้าขนาด 18x9 Offset ที่บวก 25 และล้อหลังขนาด 18x10 Offset ที่บวก 5 ในล้อยางขนาด 225/40/18 ที่ล้อหน้า และ 245/40/18 ที่ล้อหลัง โดยหลังจากการถ่ายทำของ Tokyo Drift แล้ว ทางทีมงานก็ได้ส่งรถคืนให้กับควอกลี ซึ่งตัวรถก็ยังร่วมการแข่งดริฟท์ทั้งเล็กและใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐ ในนามของทีม Drift Speed ก่อนที่ในปี 2011 Matt Predmore นักแข่งดริฟท์โปรแอมได้ซื้อรถต่อจากควอกลี หลังจากที่กลับมาอยู่ที่อเมริกาแล้ว ซึ่งแมทนั้นไม่ทราบมาก่อนว่ารถคันนี้เคยปรากฏตัวอยู่ใน Tokyo Drift แต่ทราบชื่อเสียงเรียงนามของรถที่มาแข่งที่ญี่ปุ่น และเมื่อทราบว่าควอกได้ประกาศขายรถ แมทจึงได้ติดต่อมาขอซื้อ โดยแมทได้ใช้รถคันนี้เข้าร่วมการแข่งในนามทีม Quick Speed โดยในช่วงแรกนั้นตัวรถยังคงไว้เหมือนเดิม ยกเว้นเพียงแต่ลายตราของ Drift Speed ที่เปลี่ยนเป็นตราของ Quick Speed แทน
It's backwards, so whatever got here.
What's going on, guys? Yeah, all right. Huh? Oh, you're next.
ก่อนที่ในปี 2012 แมทจะทำการปรับปรุงรถเพิ่มในหลายส่วน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาเป็น 2JZ GTE หรือเครื่องยนต์ในตำนานของ Toyota Supra แทน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าส่วนของเครื่องยนต์ก็มีการปรับแต่งเพิ่มเติมด้วย การเจียฝาสูบและขัดเงา พร้อมกับติดตั้งชิ้นส่วนใหม่ เช่นชุดอินเตอร์คูลเลอร์จากมิชิโมโตะ กล่อง ECU รุ่น Platinum S2000 จาก Haltech หัวฉีดขนาด 850 cc สปริงคู่แรงสูงจาก Supertech Turbocharger รุ่น C7 จาก IHI ชุดท่อไอเสียแบบ 3 ท่อที่ทำพิเศษจาก Quick Style Motorsport ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ทำกำลังได้ที่ 500 แรงม้า ส่วนล้อก็เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็ก SA 55M Limited Edition จาก West Wheel ขนาด 18x9 Offset ที่บวก 20 ที่ล้อหน้า และขนาด 18x10 Offset ที่บวก 12 ที่ล้อหลัง และล้อยาง Federal 595 RSR ขนาด 222/40/18 ที่ล้อหน้า และ Falken RT 615K ขนาด 265/35/18 ที่ล้อหลัง พร้อมกับทำสีรถใหม่เป็นสีขาว แต่กับลายแดงและเทา พร้อมกับตัวอักษรสีแดงและดำตัดเทา โดย Matt Predmore ได้นำรถเข้าร่วมการแข่งอย่างต่อเนื่อง จนประมาณปี 2019 แมทได้ทำการวางมือจากวงการ เนื่องจากกระแสของการแข่งขันแบบโปรแอมที่ตกลง ทั้งในด้านการจัดการแข่งและเงินรางวัล ก่อนที่จะขายรถคันนี้ให้กับ Buy Now Japan ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าชิ้นส่วนและของแต่งรถจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีทีมแข่งดริฟต์ในญี่ปุ่นและสหรัฐ โดยทางบริษัทได้ใช้รถคันนี้เข้าร่วมการแข่งฟอร์มูล่าดีในปี 2022 โดยมี Wataru Masuyama เป็นคนขับประจำทีม ซึ่งวาตารุนั้นจบการแข่งขันที่ลำดับที่ 11 และถึงแม้ว่าหลังจากการแข่งฟอร์มูล่าดีในปี 2022 เราไม่ทราบว่ารถคันนี้ได้มีการใช้การแข่งขันต่อหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่ารถคันนี้ยังอยู่ในการครอบครองของ Buy Now Japan จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วรถคันนี้ยังตรึงตราตรึงใจกับผู้กำกับจัสตินลินอีกด้วย ซึ่ง Quick Silver นั้นว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจหลักให้กับ Nissan Silvia ที่ปรากฏตัวอยู่ใน Fast 4 ซึ่งในหนังรถคันนี้เป็นรถของเดวิดปาร์ค
บรึงปี 95 นิสสัน 240 ปี 98 แต่งถูกกฎหมาย
เดี๋ยวก่อน นี่แหละ
อะไร
นิสสันคันที่แต่งนี่แหละ
ที่ถูกเรียกตามบทว่าเป็น Nissan 240SX ที่แต่งให้เหมือนกับ Nissan Silvia S15 และมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ผิดกฎหมายในรถด้วย โดย Nissan 240SX นั้นเป็นรถสปอร์ตที่ออกขายในตลาดอเมริกาเหนือโดยเฉพาะ ซึ่งรถรุ่นแรกนั้นเป็นลูกผสมของ Nissan 180SX และ Nissan Silvia S13 ซึ่ง 180SX ก็ถือว่าเป็นคู่แฝดของ S13 จากช่วงล่างที่ใช้ร่วมกันอีกด้วย ส่วนรถรุ่นที่ 2 นั้นเป็นการตีตราใหม่ของ Nissan Silvia S14 เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งรถคันนี้นั้นเป็น Nissan Silvia S15 Spec R ของสำนักแต่งรถ Shogun Style นั่นเอง ซึ่งรถคันนี้นั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Tokyo Drift ในฉากที่นีล่าฝึกขับดริฟต์ลงเขาหรือโทเกะในตอนกลางคืน แต่ถึงแม้ว่าตัวรถจะปรากฏเพียงแวบเดียวนั้น เดนนิส แมคคาทีซึ่งเป็นผู้จัดหารถของ Fast 4 ได้ติดต่อกับทาง Shogun Style เพื่อขอยืมรถมาใช้ในการถ่ายทำของ Fast 4 พร้อมกับแต่งภายนอกตัวรถเพิ่มเติม ก่อนที่จะออกมาเป็นรถของเดวิดปาร์คตามที่เห็นในหนังนั่นเองค่ะ โดยรายละเอียดของรถคันนี้นั้นก็มีจากสีรถที่เป็นแบบ Metallic Grey พร้อมกับ body kit รุ่น GT จาก C-West ฝากระโปรงที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ของ VIS ล้อ Works Racing จาก Race ขนาด 18 นิ้ว ส่วนเครื่องยนต์นั้นก็ได้ติดตั้งเทอร์โบชาร์เจอร์พร้อมกับหม้อน้ำของโคโยแบบติดพัดลมคู่ และท่อรวมของเกรดี้ส่วนท่อไอเสียนั้นประกอบด้วยท่อรวมไอเสียของโทเมอิรุ่นเทอร์โบแมนท่อเชื่อม downpipe ของ RSR และท่อไอเสียแบบระเบิด ส่วนช่วงล่างก็มีคลัตช์4ลำดับที่ติดกับล้อช่วยแรง flywheel ที่ทำมาจาก chromoly ของ RPS ระบบเกียร์ชักสั้นของ B&M ระบบเฟืองท้ายแบบ 2 ทางของโทเมอิรุ่น Technical Track สปริง coilover ของ Cusco และเบรกคาลิเบอร์แบบ 6 สูบของ Grady ที่ติดตั้งไว้ทั้งบริเวณล้อหน้าและล้อหลังด้วย หลังจากการถ่ายทำนั้น รถคันนี้ได้ถูกส่งกลับไปที่ Shogun Style โดยส่วนที่แต่งเพิ่มเติมก็ได้เปลี่ยนกลับมาในสภาพเดิมด้วยนั่นเอง ถึงแม้ว่าบทบาทภายในหนังนั้นจะมีเพียงแค่เสี้ยววินาที แต่รถเหล่านี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว และไม่แน่นะคะว่ารถที่ขับแข่งในสนามใกล้บ้านคุณ หรือที่ขับผ่านหน้าคุณไป อาจจะมีเรื่องราวและตำนานของมันเองในแบบที่เราอาจจะไม่เคยรู้อีกด้วย ก่อนจากกันไปในฉากจบที่ชอนกำลังแข่งซิ่งดริฟต์ขึ้นตึกกับดอม ชาว FC คิดว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร และรถ Primus Roadrunner ของดอม จะสามารถดริฟต์ขึ้นทางโค้งของตึกแบบ 350Z ของ DK ได้จริง ๆ หรือ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ